สวัสดีค่ะ ยายมุกดา พากินข้าวหลามจ้าข้าวหลาม หกบังหนึ่งร้อยบาทค่ะ ตัวนี้ที่เป็นสีม่วงค่ะมีสีม่วงกับสีขาวจ้ะ อันนี้จะเป็นสีม่วงนะคะสีม่วงเป็นสีดอกอัญชันเลยจ้ะ เพิ่นใส่ถั่วใส่หยังนะจ้ะใส่ถั่วใส่มะพร้าว รสชาติกะ หวานอยู่ค่ะหวานมันจ้ะ อืม อร่อยนะคะ ข้าวหลามค่ะข้าวหลาม ข้าวหลาม บางคนก็ชอบสีขาวเนาะค่ะ บางคนก็ชอบสีม่วงจ้า ข้าวหลามยั่วๆค่ะ ข้าวหลามข้าวหลาม สมัยก่อนเพิ่นสิเฮ็ดแบบโบราณเพิ่นสิบ่ค่อยใส่อันนี้หรอกค่ะสิบ่ใส่ถั่วใส่หยังเนาะค่ะ เพิ่นสิใส่แต่น้ำตาลใส่บักพร้าวแหน่ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิมาใส่ถั่วนำจ้ะ แซ่บๆจ้ะ อืมอร่อยค่ะ อร่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ